สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้จะพามากินหมากไม้ มากินหมากไม้อยู่ห้อง ฉีดยากันยุงไว้ ก็เลยพากันมาทำความสะอาดกับลูกแหล่งสองโต อันพ่อใหญ่ไล่หนี เขาบอก ไปไปไป ไปทั้งแม่ทั้งลูกนั่นละ เขาว่า <laughs> ก็เลยสิพามากินหมากไม้เฮ็ดแล้วแล้ว หมากพลับ หมากพลับของโปรด มืดบ่ ไฟข่อยบ่แจ้งบ่ หวาน หวานคัก มืดบ่ หวานจ้อยแซ่บ เดี๋ยวลองแอปเปิลเบิ่ง กินหมากพลับหวานๆ อะ มากินแอปเปิลออกเปรี้ยวๆ ข่อยบ่มักกับเปลือกออกเด้พี่น้อง ข้าวกินตั้งแต่ 6 โมงแลงพุ้น หวานจ้วยจ้วย แอปเปิลกรอบกรอบ อยู่ในห้องก็บ่มีหยังดอกจ้าเพื่อนๆ ผู้ว่าเฮ็ดกินเฮ็ดอยากก็เฮ็ดกินอยู่ร้าน อยู่ห้องก็มีแต่เตียงนอน แค่นั้น <laughs> หมากพลับก็หน่วยละ 10 บาท <laughs> หน่วยใหญ่อะ ใหญ่นะ ส่ำหน้าข้อย หน้าข้อยก็บ่แม่นน้อยๆ เด้ <laughs> หน่วยละ 10 บาท พ่อใหญ่โตงเตงแล้วเอามาก็สิสองหน่วย 20 ก็ซ้ำหน่วยละ 10 บาท เมมเมมทำอะไร ไม่ ไม่แทะ ไม่แทะลูก เนี่ย พี่มูยังนอนเนี่ย ตัวเองไม่เคยอยู่นิ่งๆ เลย เบิ่งมันนี่ มันไม่ค่อยอยู่นิ่งๆ เลย มานี่ จะอยู่นิ่งๆ ไหม <laughs> ถึงแม่ด่ากันอยู่นิ่งๆ เป็นอยู่ เฮ้ย ดื้อ ดื้อนะเราอะ เห็นบักแอปเปิ้ลข้อยก็คิดฮอดแม่ข้อย <laughs> ถ้ามายามใดก็ซื้อแอปเปิ้ลมากินเด้อ มื้อนี้ก็ลาไปก่อนนะจ้าเพื่อนๆ มื้อใหม่จั่งพ้อกันใหม่ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย